ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีเกมใหม่มานำเสนอนะครับ จากแอป Stadia นะครับ โอเค เรามาดูว่าผมซื้อเกมอะไรวันนี้ นี่นะครับ แอป Stadia Cyberpunk 2077 นะครับ เกมนี้เป็นโคตรแห่งปัญหานะครับ ท่านไหนที่เล่นในเครื่อง PlayStation 4 หรือว่าเครื่อง PC จะทราบดีว่ามันมีปัญหาเยอะมาก ภาพกระตุก ภาพเด้ง การประมวลผลของรูปร่างของตัวละครเพี้ยนไปหมดเลยนะครับ แขนขาไปคนละทาง หรือว่าการขับรถตามเส้นทางต่างๆ อ้าวอยู่ๆตกหลุมอากาศไปซะงั้นนะครับ นี่เลยครับเรามาดูว่าเกม Cyberpunk 2077 ของแอป Stadia จะเสถียรแค่ไหนนะครับ บอกได้เลยครับว่าถ้าเราไม่ไปลองเล่นเราจะไม่รู้เลย มาแล้วครับ กดเล่นเลย รอสักพักหนึ่งนะเปิดเสียงก่อน จัดไปเต็มพิกัด อันนี้ไม่ได้ใช้จอยนะครับ วันนี้เรามาเล่นแบบพอหอมปากหอมคอนะครับ ปึ๊บปึ๊บไปกดโอเคไปเลย ใช้แพดมือถือเล่น นี่ไง LR มีมาครบนะครับ ภาพสะท้อนขออภัยนะครับ มาแล้ว Cyberpunk ขอเสียงหน่อย เสียงมา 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 มาแล้วครับ ขอเลย ขอเลย อย่าช้า อย่าช้า เกมมา เกมมา
Good morning, Night City! Yesterday's body count lottery rounded out to a solid and sturdy 30. 10 out of Heywood, thanks to unabated gang wars. One officer down, so I guess you're all screwed, 'cause the NCPD will not let that go.
เดี๋ยวหลบแสงหน่อย รู้สึก
Got another blackout in Santo Domingo. Netrunners.
New game ไปเลย จัดไป อย่าช้าอย่าช้า โอ้โห ขอโทษนะครับ โอ้ยอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ ต้องเลือกเสื้อผ้า มันค่อนข้างจะติดเลทแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอ ลงคลิปต่อไปนะครับ ให้ผมเซตเสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็มาดูเกมต่อไปดีกว่า ครับผม คือวันนี้เพิ่งซื้อเกมนี้นะครับ แล้วก็เล่นอยู่เมื่อกี้แล้ว เกมเด้งมาที่ให้เลือกตัวละคร แล้วก็ไปเลือกตัวละครปุ๊บ ก็คือจริงๆแล้วมันจะเสียเวลานะครับ เพราะว่าบังเอิญมันออกมาเป็นเหมือนกับ ไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็ต้องปิดเกมไว้ก่อนนะครับ เอาเป็นว่าผมขออนุญาตเซตเกมใส่เสื้อผ้าอะไรให้เรียบร้อยก่อน มันดูไม่ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวช่องมีปัญหาต้องขออภัยนะครับ ครับผมก็ขอบคุณมากเข้ามารับชมเนี่ยจะเกริ่นว่าจะเล่นเกมนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ Cyberpunk 2077 นะครับ เป็นเกมที่ คนตั้งใจรอมาก ปรากฏว่าพอ ออกมาแล้วคนที่มีเครื่องเล่น PlayStation 4 หรือว่าเครื่องเล่น PC แบบที่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ก็จะกระตุกภาพไม่ดีนะครับ ภาพกระตุกตัวละครแขนขาเด้งไปเด้งมา รถวิ่งไปบนอากาศตกหลุมอะไรเงี้ย มั่วไปหมดเลย เอาไว้คลิปต่อไปเรามาเล่นกันนะครับ ให้ผมไปจัดเสื้อผ้าของตัวละครให้เรียบร้อยก่อน ขอบคุณครับ